สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เป็น Isuzu สี่ล้อนะครับสี่ล้อกลางนะครับ ก็ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับก็เป็นเครื่องโตต้า หนึ่ง เจ แซด นะครับแก๊ส LPG ก็คันนี้นะครับก็มีคัสซีสวยนะครับเพลาลอยกระทะผ่า พวงมาลัย power นะครับขับดีไม่ ไม่มีชนนะครับทะเบียนขาดหนึ่งปีนะฮะ ก็ราคาเบาๆครับคันนี้แค่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับ รถอยู่พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจรถ ดีๆแบบนี้นะครับก็เข้ามาในกลุ่ม Facebook เราได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ คอย เป็นแอดมินให้นะครับคอย อนุมัติโพสให้นะครับถ้ามาซื้อขายกันนะครับ แล้วก็ใครที่ อยากติดตามรถทุกวันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ